สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้นายก็จะมาคุยยังอยู่ในเรื่องของ pronomen นะครับเพื่อนๆค่ะ เรามาดูคำที่เจอบ่อยนะ เจอบ่อย Reflexiva pronomen นะเพื่อนๆค่ะนะคือ คำสรรพนามที่สะท้อนกลับนะ ส่วนมากแล้วก็จะมีคำเหล่านี้นะครับเพื่อนๆค่ะเนาะ คือ Reflexiva pronomen คือคำสรรพนามที่สะท้อนกลับไปยังประธานนั่นเองนะ อย่างเช่น ว่าเดตเด jag raka mig บางทีคำบางคำมันต้องมีกรรมที่สะท้อนกลับไปยังประธานนะ ถ้า jag raka jag raka มันเหมือนกับขาดอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนๆขาเนาะมันต้องใส่แบบว่า jag raka mig ไปด้วยนะเพื่อนๆขาเพื่อที่จะให้ประโยคมันสมบูรณ์นั่นเองเนาะส่วนใหญ่นะส่วนมากก็จะเป็นคำเหล่านี้นะที่จะต้องมีแบบว่าจะต้องมีReflexiva pronomen จะมีคำอะไรบ้างถ้าเป็น jag ก็ mig ถ้าเป็น they du ก็ dig vi ก็ oss er ni ก็ er เนาะแล้วก็ han hon dom den หรือว่า det ก็จะเป็น sig นะเพื่อนๆขาเนาะ ก็คำเหล่านี้เนาะส่วนมากจะได้ยินนะแต่ในตัวอย่างเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเองนะอันนี้คือ sig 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 หมดเลยก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไร คำสรรพนามของ han hon แล้วก็ dom den det นะแต่ถ้าเป็นDu ตัวอย่างแล้วกันนะ du akta อันนี้ไม่เป็น sig นะต้องเป็น dig นะแต่คือตัวอย่างเขาเขียนแค่ sig นะต้องคือ แต่เราจะมาดูเรื่องของคำศัพท์นะคำศัพท์แล้วกันนะเพื่อนๆขาเนาะ ถ้าเป็น du akta du akta dig ก็คือ akta dig ก็คือเหมือนกับระมัดระวังนะระมัดระวังนะส่วนใหญ่ถ้ามีคำว่า akta คือจะต้องมีคำแบบว่า Reflexiva pronomen ตามหลังด้วย แล้วกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอา อันนี้คือ akta นี่ akta คือแปลว่าระมัดระวังเนาะ anmäla ก็คือเหมือนกับการ anmäla เหมือนกับเขาเรียกอะไร เหมือนกับการร้องเรียนนะการร้องเรียนนะ anmäla sig han anmäler sig คือเขาร้องเรียนตัวเองเนาะ ว่ากันไป bestämma sig bestämma sig คือbestämma sig ก็คือเหมือนการตัดสินใจนั่นเองนะอย่างเช่นนะ jag bestämmer mig jag bestämmer mig คือฉันได้ตัดสินใจด้วยตัวฉันเองนู่นนี่นั่นเนาะ Flytta sig ก็คือ flytta sig ก็คือเหมือนการย้ายนะการย้าย flytta sig นะ Han flyttar sig till annanstans คือเขาได้ย้ายตัวของเขาเองเนี่ยไปยังที่อื่นนั่นเองเนาะ Gifta sig เห็นไหมคำนี้จะได้ จะเขาเรียกอะไรจะได้ยินบ่อยเลย Han gifta sig คือเขาเนี่ยได้แต่งงานนะเขาได้แต่งงานนะ gifta sig เนาะ คำนี้ก็บ่อยเนาะ kamma sig คือการหวีผมนะหวีผมนะ Hon kammar sig hon ได้หวีผมของหล่อนเองนั่นเองเนาะ Klä på sig klä på klä på การสวมใส่ klä på av ก็คือการถอดนะเพื่อนขาเนาะ Koncentrera sig ก็คือ koncentrera sig ก็คือเหมือนกับการโฟกัสเหมือนการก็อะไรการ ตั้งหน้าตั้งมั่นนะตั้งมั่นแบบ koncentrera เหมือนกับการจดใจจดใจจ่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะอธิบายยากภาษาไทยนะ koncentrera เหมือนกับตอนนี้คือ koncentrera เรื่องของ pronomen คือเหมือนกับใจจดใจจ่ออยู่กับเรื่องนี้เนาะ Känna sig คือการความรู้สึกรู้จักนะ känna sig นะ jag känna sig jag känner mig jag känner mig เนาะ Lägga sig คือ lägga sig ก็คือเขาเรียกอะไร De lägger sig พวกเขาอ่ะมันกับนอนนะไปนอนนะ lägga sig ส่วนมากจะได้ยิน lägga sig คือนอนนะไปนอนนะครับเพื่อนขาเนาะ คำต่อมาเนาะ lära sig lära sig lära sig ก็คือ การเรียนรู้นะการเรียนรู้นะ lära sig นะ lära sig แต่คำ ไหนก็ลืมบอกคือคำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นของ att เขาเรียกอะไรล่ะ infinitiv นะก็มีคำว่า att นำหน้าหรือว่าเป็นไอ้คำเหล่านี้จะตามหลังด้วย hjälp verb นะเพื่อนขาแต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเขียนอยู่ในรูปของ infinitiv เนาะแต่นั่นก็คือไม่ลงเรื่องของ verb นะคืออันนี้คือแบบว่าเอาคำถ้ามีคำเหล่านี้ส่วนมากแล้วก็จะต้องมี reflexiva ตามหลังนั่นเองนะไอ้คือจุดมุ่งหมายของนายคือถ้ามีคำเหล่านี้ถ้าพูดถึงคำเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคำแบบว่า reflexiva ตามหลังก็มีคำว่า mig dig oss er แล้วก็ sig นะตามหลังนั่นเองเนาะคือจุดประสงค์ของนายในคลิปนี้เนาะ เอาคำต่อมาเนาะ Måla måla sig måla sig måla sig นี่คือเราสามารถบริบทของการแต่งหน้านะแต่งหน้าก็ได้ <laughs> แต่งหน้าก็ได้ทาสีนะคือทาสีมันก็ไม่ใช่ทาสีตัวเองนะก็คือเหมือนกับแต่งหน้านะ Jag målar mig ก็คือฉันแต่งหน้าฉันเองนะฉันแต่งหน้าฉันเองฉันแต่งหน้าของฉันนะคือเนาะว่ากันไปนะถ้า måla คือบริบทอื่นก็อาจจะแบบว่าแปลว่าทาสีก็ได้เนาะแต่ในบริบทที่ในบทนี้คือในที่มันตั้งมันสะท้อนกลับคือน่าจะเกี่ยวกับการแต่งหน้านะ Raka sig นี่เหมือนที่ไหนraka เหมือนการโกนหนวดนะเพื่อนขานะคือไหนก็ครับได้อธิบายไปตอนต้นเนาะ Skilja sig skilja sig skilja sig คือการหย่าร้างนะรู้สึกว่าการหย่าร้างนะเพื่อนขาเนาะการหย่าร้างเนาะ De skiljer sig นะ De ska skilja sig คือเขา ก็จะอะไรเขาจะ พวกเขาเนี่ยจะหย่ากันนะคือ sig คือไปสะท้อนกลับไปยังประธานก็คือ de พวกเขานั่นเองเนาะ Skynda sig skynda sig คือเหมือนกับการรีบนะการรีบ skynda sig รีบ Ställa sig ställa sig คือในไม่แน่ใจเหมือนการยืนนะ ställa sig นะ <laughs> การยืนหรือเปล่านะอันนี้คำนี้ไม่แน่ใจ ställa นะ ställa sig Sätta sig คือการนั่งนะ sätta sig คือ sätta sig การนั่ง Du sätter dig du sätter du sätter นะว่าไปนะ sätta dig Ta på ta på เหมือนกับ เอามานะ ta på ta på ta på ก็เหมือนกับการสวมใส่ก็ได้นะ ta på อ่ะ ta på strumpor เหมือนกับ ta på นะ ta på การใส่ถุงเท้านะ ta på sig ถอดใส่ถุงเท้า ta på av คือการถอดนะคือน่าจะเป็นแบบว่าบริบทของการใส่ก็ได้คือ ta på ta på strumpor นะน่าจะเกี่ยวกับการใส่เนาะ Torka sig torka sig คือเหมือนกับการทำให้แห้งการเช็ดนะการเช็ด torka การ torka การเช็ดแล้วกันนะเช็ด torka sig Tvätta sig การล้างเนื้อล้างตัวนะ tvätta คือ tvätta tvätta sig คือ Jag tvättar mig การล้างตัวบางทีอาจจะเป็นล้างหน้าล้างตัวเนาะบางทีล้างมือ <laughs> ว่ามันไปเนาะแต่ถ้าเป็นมันไม่ได้อาบน้ำนะอาบน้ำคืออีกคำหนึ่ง duscha นะก็คืออัน tvätta คือเหมือนการล้างเนื้อล้างตัวแล้วกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ที่จริงอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็เอามาจากในหนังสือ Form i Fokus นะครับเพื่อนๆขานี่คือคำนี้คือมันเป็นแบบฝึกหัดให้เราแบบว่าไปใส่นะเห็นไหมตามตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องมีคำว่ามันจะต้องมีคำว่า hjälpverb นำหน้าคำเหล่านี้นะครับเพื่อนๆขาเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในตัวเลือกเนี่ยมันจะลงท้ายตัว o นะลงท้ายตัว o ก็คือ ครับ verb ในกลุ่มของ infinitive หรือว่ารากศัพท์นั่นเองนะมันจะต้องมี måste หรือว่า hjälpverb นะ hjälpverb มีอยู่ 7-8 ตัวก็ไปตามหาดูได้นะในก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ นี่แหละเพื่อนๆค่ะถ้าเจอคำเหล่านี้บางทีเพื่อนๆค่ะเอ๊ะบางทีมันจะต้องมีคำ reflexiva ตามหลังมาแน่เลยนะบางทีก็ jag rakar มันใช้ไม่ได้บางทีก็ jag rakar mig เห็นไหมบางทีมันก็มาเองเพื่อนๆค่ะนะบางทีมันก็มาเองนะ ในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะคะ Hej då.